สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายครับ จังหวัดระยอง พอดีงานฝนตกครับ ยกเลิกก็เลย พักผ่อนหนึ่งวันครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่อยู่ครับ
ซักผ้า
ซักผ้าครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> ถือโอกาสได้ซักผ้าพอดีมื้อนี้
มือว่างเนาะ
<laughs> มือว่างครับ
เอา สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ใช่ ไม่ซักผ้า
มาประชุมกันโดยบ่ได้นัดหมาย <laughs> พักอยู่แถวใด ใกล้ๆ เดียว
แล้วเหนือจ้ะ
ว่ะ
แล้วงานเท่าไหร่ คือจะสิเดินทางไปงานเลย
จากนี้ไปก็บ่ไกลเด้
จักโลจ้ะ
ประมาณ 30 กว่าโล บ่ไกลเด้
30 กว่าโล
บ่ไกล
ซักแล้วบ่จ้ะ
บ่แล้ว เอาเสื้ออยู่ กำลังมา
จะมาออกเนี่ย วันนี้เราเอาฟังไปหมด
เอานี่แล้วแล้วมันบอก
แล้วเราจ้ะ แล้วเรา
อ๋อ
น้องอยู่บนรถเหรอ
ครับ เอาเสื้ออยู่
ไม่ถ่ายคลิปนี้คนดังไหม
เนาะ
ถ่ายแม่ <laughs> มาทันฮอดแล้วก็ถ่าย
ถ่ายคลิปนี้คนดังอะ
ได้แล้ว เอาเร็ว ทาแป้งสวยแล้ว
เดี๋ยวขอตะกร้าก่อน
ถ่ายคลิปนี้
เอานอนพักอยู่ไสจ้ะ
ใกล้ๆ นี่
บ่ แต่แรกเห็นเพิ่นหันหน้ามานึกว่าจำบ่ได้เลย เอ้า ผู้ใดเนาะนี่วะ เห็นใส่หมวกนะ บางๆ แน่นะ
เอาแล้วคลิปโทรศัพท์ถ่ายอยู่หลังเลย ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปแน่คนดังแน่ เมื่อวานสนาในไก่ตัวคนเด้คนดัง
เอาตะกร้าไปอีก
เรียบร้อยแล้ว
ยกได้บ่ล่ะ มันหนักเลยนะ
ได้
เสื้อบ่แม่นน้อยๆ อยู่หั่น มื้อนี้ มื้ออื่นแก้มือใหม่ครับ อำเภอปลวกแดง ระยอง
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มาประชุมโดยบ่ได้นัดหมาย <laughs> พ้อกันพอดีอยู่นี่
น่าติดตามเลย ยังมายังไงอะไรยังไงก็ถามไป ก็ยังถามอยากไหม
ถือโอกาส
สอนแอดมินเลย
ถือโอกาสได้ซักผ้าพอดีเลย พอดีผ้ากำลังหลาย
แม่นอยู่ ไม่เวลาซักเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
อันนี้หามือนี่ไม่ได้ซัก
มากันสองคนใช่ไหมคะ
ครับ ไอ้มอร์นิ่งกับแองจี้ ไอ้รออยู่หั่น พอดีว่าสิมาซักไว้แล้วก็สิ
มันงานเนาะ
มันนานก็สิเขามาเบิ่งใหม่ ซักไว้ก่อน โดนบ่
ก็บ่ปานใดได้อ้าย
โดนโพด
ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่
แม่น ประมาณชั่วโมง
โอ้ย ซักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยมาอบ
ถามต่อไหม
ประมาณ 40 นาทีนะ มาแล้ว มาแล้ว
ฮะมันหนักบ่
ไปลองเลย
มันนี่
มาแล้วน้องหญิง
มาแล้วค่ะ
เสือลายโหด
ใส่เองซักเอง
ถ่ายน้องอิงไปแล้ว นี่ไงถ่ายน้อง ไปแล้วค่ะน้องจีสุฟ้า ฝากแอดมินใหม่ด้วย แต่แอดมินใหม่มาผู้งามงาม
อ๋อที่แรกผมก็จำบ่ได้เอ้าผู้ใดเนาะนี่ทัก
แอดมินใหม่แอดมินใหม่
ครับ
น้องอิงนี่แอดมินใหม่พี่แล้ว
ผมว่าแต่ FC
จำหนาไว้
ผมว่าแต่ FC เพิ่นมาซักผ้าอยู่แถวนี้บ่
บ่ น้องอิงซักผ้าทุกคนน่ารักมาก
เอาเบิ่งวิธีการซักเขาซักจังได
ตากอย่างเดียว อันนี้มันตู้อย่างวะ เฮ้ยอย่าไปบังหนากล่องคนเด้อ
เอาเหรียญนะเอาเหรียญ
ผ้าที่หมอน ผ้าเขามาหลายคนมันบ่ต้องแซนไง
เลือกอันใหญ่ๆมันพอดีกับผ้า อันนี้มันใหญ่โพดบ่มัน
แต่ว่าต้องแยกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกางเกงยีน
ก็เป็นชัดเจนได้เลย
เขาจะแยกนะ
เป็นปัญหา
แยกกันได้แล้วแต่
ยาจะไม่สิเห็น
ไม่เห็นจ้าถ่ายตอนทั้งบน มาเลย
มีมาพอทีมงานเดียวกันครับมาประชุมโดยไม่ได้นัดหมาย
บังเอิญคักเด้
บังเอิญครับ
ถ้าเราไปนั่งโดนเหรอเด้
บอที่แรกเพิ่นทักมาเพิ่นทวงว่าเอ้าผมก็ว่าแต่ผู้ใดเด้อเพิ่นเห็นใส่หมวกเนาะผม ว่าแต่
ตอนแรกก็บ่ฮู้ว่าเป็นรถตู้เฮายังไม่เห็นบอก
แม่นว่า FC แถวนี้บ่แน่ๆเบิ่ง
เห็นว่าวัดดีหันหน้าออก
เอ้า
แสดงว่าหนักเหมือนจำยากเลยสิไอ้
บ่แม่นจำยาก มันเห็นทั้งข้าง
ฮะ เออ
เพิ่นเสร็จแล้วเหรอ
พี่ดังบอกใช่
เพิ่นมาจนแล้วล่ะ
ซักผ้าดังศิลปินซุปตาดังนะคะซักผ้าเอง
อันนี้ของราคาไม่ว่า
แมนแมนไปเบิดเลย ใหญ่หน่อย
เอาถังน้อยก็ได้สองถังนะแบ่งครึ่งอันใหญ่มันใหญ่โพด
อะไรศิลปินพันล้านเลย
ขนาดมันจัง สะอาดว่องไว
ไม่บ่นะย่นบอกบ่เด้อ สาดไม่อีหลีย่นเลย เออ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่ปลวกแดงเด้อครับ ได้ยินข่าวว่ามื้ออื่นงานฟรีแม่นบ่ครับ
น่ารักมาก
งานฟรีเด้อเนาะมื้ออื่นเนาะ
แม่
งานฟรีครับ
มืองานพี่จ้ะ
งานฟรีครับมื้ออื่น
ก็เห็นแล้วไงทัศนาไง
ปลวกแดงระยอง งานประเพณีวิ่งควาย
มันสิเห็นแนวดีเด้
ก็เห็นแค่อยู่ในเครื่องเบิด เห็นต้องบังเอิญ เอาแต่มากกว่าสองคน
เอานี่เหรียญ
โอ้โหสองมือเลย
เอา เหรียญโดน
ตอนนี้พี่น้องก็ไปดูก็พอกัน
เอาไปถ่ายยังสวิตไฟน่ะ
เชียว
สวิตพัดลม
เจอคนดังนะคะทุกคน คนดังในตู้อบค่ะพี่น้อง คนดังในตู้อบว่าคนนั้น
เอาเหรียญเนี่ยเอาเหรียญ
เอาพ่อแม่สิ
เอาบ่นี่เอาหัวเลย
เอาแฟบคือบ่ใส่ล่ะ
เสือหมูเด้งแหม
บ่น่าบ่น่าเชื่อว่า
หมูเด้งดูสิ
อันนั้นเขาเฮ็ดจังได๋เขาซื้อเอาบ่
เฮ็ดจังได๋จ้ะ
เขาซื้อบ่ เขาซื้อหรือเขาแถม เขาแถมบ่ ครับ สวัสดีครับ
จักบาทอะ อ๋อ 15 บาท
ซื้อหรือแถม นึกว่าแถม เอ้า บอกเพิ่นแหน่ ไผมาซักก่อน เขาซักเลย
<laughs>
เขาซักแบบใด
หมูเด้ง หมูเด้ง
โอ้ย เหงื่อไหลฮ้อนมื้อนี้ เอ้า ฝนตกครับ เอ้า
อันเบิ่งดีๆ แล้วช่องยา ช่องซักกับน้ำยา
เป็นบ่ล่ะ ถามเพิ่นเบิ่งนี่ เพิ่นซักก่อนนี่
เอาแฟบมาน้ำเม็น ไก่โมเมน
บอกวิธีแน่นั่น เฮ็ดถืกบ่ ครับ มื้อนี้มาพ้อทีมงานนางเอกครับ มาพ้อกันโดยบ่ได้นัดหมาย ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ <laughs> ครบแล้ว
คลิปหน้า
ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ